สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้คือคลิป Roblox ep สอง
คลิปแย่งชิงแพมเพิร์ส
ใช่ มันคือเกมแย่งชิงแพมเพิร์ดผมชอบพูดอย่างนี้ มา อืม ออกมา เย้ โอ้กำลังอัด มาดิ แตกแตก โซนนี้โซนเดือด โซนเดือดแต่ว่าทำไมไม่มีคนเยอะเลย <laughs> แตกไอ้กาก ฝั่งนี้มีคน แตกแตก ไอ้นี่แตก ปุ้มระเบิด ปุ้ม ปุ้ม ปุ้มปุ้มแตกสอง เฮ้ยนี่มีเกาะแตก แตกนะแตกนะแตก มาดิไอ้นี่เข้ามาก่อนก็โดนก่อน โดนสอยก่อนเลยไอ้หนุ่ม ไอ้นี่แตกส้มมาดิ แตกหมดแตกหมด แตกหมดนะแตกหมดนะ นี่มาดิแตก ฆ่าได้สิบหกคนแล้ว จึ๊บจึ๊บขึ้นไปหน่อย กิ้งกิ้งกิ้งเจอนี่ เจอสองตัวแถวๆนี้ หนีเลือดรีหรอหนีเลือดรีหรอมาดิ มาดิ น้องผมกำลังเล่นอะไรก็ไม่รู้ไม่ต้องไปฟัง แค่เล่นโยนขวดน้ำอ่ะ ผมเล่นสมัยแต่ก่อน แตกฮะเอ้ยเลเซอร์ มาดิมาดิยิงเหรอยิงนักยิงหนาไอ้เก แตก มาดิมาดิ ไอ้แดงแตกนะไอ้แดงแตก แตกอุ้ยระเบิด เฮ้ยตัวนี้จำได้ เคยฆ่ามาก่อนไอ้เขียวมา หัวเหมือนกันเลยนะเองเนี่ย ดิระเบิดตูมตัวระเบิดเลย อืมอืมขึ้นไปแล้วก็สอยบนแตก เฮ้ยแถวแถวนี้ก็เดือดนะ แตก โหยี่สิบเจ็ดแล้ว จะเลือดฮิวอย่างไว เฮ้ยเจอตัวเกาะว่ะ เวลาเวลาใกล้หมดแล้วอ่ะ โอ้ยเวลาใกล้หมดแล้วอ้าวเวลาหมด ฆ่าได้ยี่สิบแปดตัว โอเค โอเค ผมได้ปืนเลเซอร์ วี สอง ผมไปสุ่มกล่องมา ผมจะเล่นแค่สองรอบนะฮะ ep สอง โอเค ได้ด่านอวกาศเว้ย ได้ด่านอวกาศ แถวนั้นโซนเดือด โซนเดือด คนเยอะ คนเยอะ เลเซอร์ วี สอง อย่างแรง แต่เลือดแตกหมดฮะ เฮ้ย นี่หนี หนีเหรอ หนีเหรอ มาดี มาดี ถอย แตก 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 มาดิ มาดิ อึ๊บ โอเค แตกฮะ ขาวมาไข่ แม็กมาแตก ไอ้ฟ้า เอ้ย ไอ้ฟ้ามันไปด้านหลังอะ โปปะเนี่ย โปปะเนี่ย ขึ้นไปแอบด้านหลังอะ เฮ้ย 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 ใครยิงหลังเนี่ย เดี๋ยวขอฆ่าพวกนี้ก่อน ไอ้ฟ้าเหรอ ไอ้ฟ้าเหรอ ไอ้ฟ้ามันเอาหลัง หรือว่าไอ้ขาวเนี่ย แตก เฮ้ย ไอ้ขาวยังไม่แตก แตก เฮ้ย ไอ้บอล ไอ้นี่ลอยหลัง ลอยหลังนะ ลอยหลังนะ ไอ้แดงก็มา โอเค แตก ขอยี่สิบตัว แตก แตก speedrun ไปก่อน speedrun ไปก่อน เจอเกาะ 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 เดี๋ยวขอยิงไอ้นี่ก่อน โอเค ตาย เฮ้ย เจอสองตัวเลยอะตรงเนี้ย double kill พร้อมกันเลยฮะ ตรงนี้เจอสอง นี่อีเกาะ ไอเกาะอยู่นั่น ไอเกาะอยู่นั่น มันไส้ มันไส้ เจอเกาะสองตัว โอ้ยหลายตัวนะเนี่ยเกาะเนี่ย มันหนีอะ มาดิ มาดิ โอเค ลุกขึ้นมาสู้แล้ว ลุกขึ้นมาสู้แล้ว แล้วก็กลับร่างเป็นลูกบอล ไอ้แม็กมาอยู่นี่ แตกนะ แตกนะ โอเค มันตาย ตาย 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 อู้ มันหนี มันหนีอะ โอเค สมน้ำหน้ามันตก บอทปะเนี่ย ชอบตก แตกนะ แตกนะ อุ้ย มันหนี เฮ้ย ตรงนี้คนเยอะ อุ้ยอุ้ย ทำไมเกมกระตุกแบบนั้นนะ มาดิมาดิ ยิงเลเซอร์ใส่เป็นไง ก็เหลือตัวเดียวก็จะสามสิบตัวแล้ว ฆ่าอีกตัวหนึ่งก่อนเวลาจะเพิ่งหมดโอเค เฮ้ยเฮ้ย จบเกม เดี๋ยวซิเราจะเปิดกล่องได้ไหม เงียบดีน้อง เปิดไม่ได้ รออีกสองชั่วโมง พรุ่งนี้ค่อยเปิดแล้วกัน เออ อี โอ้ยโฆษณา ผมไม่มีวันเล่น อาร์ โอ วี อา